สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันเช่นเคย พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจว่ากันด้วยเรื่องของการส่งออกข้าวในช่วงเดือนตุลาคมนะครับปรากฏว่ามีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีตัวเลขเกิน แปดแสน ตันด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวมาก่อนนะครับคุณมงคลจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ แวต Refund for Tourists สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับควรจะต้องมีแนวคิดที่มาที่ไปหลักการในการดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนะครับเพื่อให้ แรงงานไทยสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการประกอบอาชีพอิสระนะครับ โดยไม่ใช่อาชีพเกษตรกรแล้วก็สามารถนำไปชำระหนี้คืนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการทดแทนการขาดรายได้ โดยจะมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้น จะอยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อปีเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน ยี่สิบ ปีด้วยกันซึ่งพิเศษครับในช่วงหนึ่งปีแรกหรือว่าสิบสองงวดแรกหรือว่าสิบสองเดือนแรกเนี่ยนะครับไม่ต้องชำระเงินต้นแต่ว่าชำระเฉพาะค่าดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องหลักประกันก็ไม่ต้องใช้ทั้งบุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับ สำหรับโครงการนี้โครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนี้นะครับ เป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่มุ่งหวังจะให้การช่วยเหลือกับแรงงานไทยที่ต้องประสบกับภาระหนี้สินและก็ค่าใช้จ่ายจากการเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็จำเป็นต้องเดินทางกลับมานะครับเพื่อจะได้คลายความกังวลแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับสนใจก็สามารถยื่นติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง เว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามเพิ่มเติมที่ จี เอส บี Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอ ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมงาน Money Expo เชียงใหม่ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบแปดนะครับระหว่างวันที่สิบพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงาน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่สิบแปดซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับที่เชียงใหม่ฮอลล์เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่างาน Money Expo เชียงใหม่ซึ่งจะจัดขึ้นครั้งที่สิบแปดนะครับที่ เชียงใหม่ฮอลล์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเนี่ยนะครับงานนี้ธนาคารออมสินได้เตรียมจะนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วม ในงานดังกล่าวด้วยนะครับคำถามคืองานดังกล่าวเนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ มาถึงช่วงแรกครับช่วง เจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเรื่องของปริมาณการส่งออกข้าวในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณสัก แปดแสนตันด้วยกันนะครับโดยอีกสักครู่หนึ่งจะได้คุยกันเรื่องของเรื่องเนี่ยมีผู้นำเข้าที่มีออเดอร์เข้ามานะครับแล้วก็มีเรื่องของข้าวที่ยังค้างสต็อกอยู่ด้วยอ่ะตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณชูเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับเป็นยังไงไหมฮะเดือนตุลาคม
เอ่อตุลาเนี่ยนะครับเอ่อ รวมข้าวทุกชนิดเนี่ยใบอนุญาตส่งออกเนี่ย ขึ้นไปถึง เก้าแสนสองหมื่น ตัน
ครับ
นะครับเดือนเดือนตุลาเดือนเดียวเนี่ยนะครับก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะ เอ่อ ก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยสิบเดือนแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวเลขอยู่ที่เจ็ดล้านกว่าเจ็ดล้านนิดหน่อย
อืม เจ็ดตันนิดหน่อยครับ
นะครับ ครับแล้วก็ ถ้าเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาเนี่ย ถ้าเราส่งออกได้เดือนประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนี่ย
ครับ
ซึ่งน่าจะได้
น่าจะได้อืม
นะครับดูดูจากตัวเลข แล้วน่าจะได้นะครับดูจาก การซื้อของลูกค้าเนี่ย โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งซื้อมาต่อเนื่องนะครับ
ฮะ
ก็ดูเหมือนน่าจะมีความเป็นไปได้ว่าเดือนละประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ พฤศจิกายนธันวาเป็นเดือนที่เข้าใหม่กำลังออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องของข้าวหอมมะลิอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วงนี้จะ
ครับ
active นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู ภาพรวมทั้งปีเนี่ย ดูเหมือนว่าเราอาจจะไปถึงแปดล้านห้าได้นะครับในปีนี้นะฮะครับอันนี้คือตัวเลขล่าสุดที่ที่เราประเมินออกมานะครับ
อืม ครับอันนี้คือตัวเลขต่ำสุดด้วยไหมฮะ
ต่ำสุดนะครับ
<laughs> ผมถามเผื่อไว้กัน
ก็ก็ก็ผมว่าฮะมันมันอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้
ครับ
นะครับ อ่าก็ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่แต่แต่คิดว่าถ้าฝนฟ้าเนี่ยเริ่มไม่ตกแล้วเนี่ยการ ลงเรือเนี่ยเป็นไปด้วยความ คล่องตัวนะฮะไม่มีปัญหาอะไรอื่นเนี่ยเรื่องดินฟ้าอากาศอะไรต่างๆก็น่าจะผมคิดว่าไม่แน่นะฮะอาจจะ
ครับ อืม
บางเดือนอาจจะไปถึงแปดแสนเลยก็ได้
โอ้โห
ซึ่งก็ต้องดูกันนะครับว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าปกปกติเนี่ยคุณชูเกียรติเอ่อการส่งข้าวถ้ามันไม่มีสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ยมันลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าฮะ
นะครับ มันก็อยู่ที่ว่า demand supply ของแต่ละปีเป็นอย่างไร
ซึ่งไม่นิ่งเนี่ยฮะอันนั้น
นะครับ ฮะซึ่งมันมันไม่สามารถบอกได้อย่างปีนี้เนี่ย
เออ
ปีนี้เนี่ยมันมันค่อนข้าง active เพราะนี่มันมีเรื่องของข่าวเรื่องเอลนีโญ
ครับ อ่าอ่าครับครับ
นะครับก็เลยทำให้ผู้ซื้อเนี่ยพยายามที่จะซื้อกักตุนไว้เยอะ
ครับ
นะครับอย่างเช่นอินโดนีเซียเนี่ยผมว่าปีนี้ นำเข้าข้าวไปแล้วเนี่ยกว่า เกือบเกือบสามล้านตัน
โอ้โห
ใช่จากที่ถ้าถ้าดูปีก่อนๆนี้มาเนี่ยโอ้ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่เลย นะครับซื้อน้อยมากนะแต่แต่ปีนี้เนี่ยปุ๊บ ขึ้นมหาศาลเลย
ครับ
นะฮะ ครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยทั้งทั้งทั้งปีเนี่ย อินโดนีเซียปีที่แล้วนะครับ สองห้าหกห้าเนี่ยทั้งปีเนี่ยซื้อจากไทยอยู่ประมาณ เก้าหมื่นกว่าตัน
โอ้โห
ปีนี้แค่เก้าเดือน นะครับซื้อไปแล้วเก้าแสนกว่าตัน
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณชูเกียรติ
นะฮะมัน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 เพิ่มขึ้นมาอย่าง
มันมันเยอะอะไรขนาดนั้นเขาเขากลัวขนาดนั้นเลยหรือมีปัจจัยอื่นมาเสริมฮะ
ผมว่ามันมีปัจจัยหนึ่งว่า
อืม
เอ่อผลผลิตเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือเอ่อมันจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในอินโดนีเซียในในช่วงประมาณเดือนเมษาปีหน้า
อ๋อ ฮะฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาข้าวที่มันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์กับรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องนำเข้าข้าวเข้ามาเพื่อเพื่อที่จะตรึงราคา
ฮะฮะ
ภายในประเทศให้ให้ประชากรเนี่ยก็ค่อนข้าง happy อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่บางทีมันก็ผสมผสานเข้ามาในเรื่องของการเมืองบ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับครับ
ครับ
อืมก็น่าสนใจแสดงว่าปัจจัยมันไม่นิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเราแล้วเราบริหารจัดการอย่างนี้มันจะยากขึ้นไหมคุณชูเกียรติ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมผมเรียนเลยว่าเราเองเนี่ย ปลูกข้าวปีประมาณยี่สิบล้านตันข้าวสาร
ครับ
นะครับสิบเก้าถึงยี่สิบประมาณนี้ เราใช้เองอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหลืออยู่แล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้ surplus ที่จะสามารถส่งออกได้ถึง แปดล้านนะยังไม่รวมของไอ้ไอ้สต็อกเก่าข้ามปีมาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีสัก
ครับ
สองสามล้านอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถามว่าแปดล้านห้านี่มีผลกระทบมีอะไรไหมเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจาก
อืม
จะทำให้ราคาภายในเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น บ้างแต่ไม่ได้ถึงกับ เป็นภาวะที่ขาดแคลนอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะจะมีผลกระทบอย่างมากหรือว่ากับกับกับผู้บริโภคภายในประเทศนะฮะครับผม
รวย ครับ ครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัจจัยเสริมกันแสดงว่าแต่ละช่วงแต่ละช่วงเราต้องมีการวางแผนกันตลอดเวลานะครับเนี่ยคุณชูเกียรติฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้ว commodity เนี่ยนะฮะพืชไร่เนี่ยโอ้โหมันปรับเปลี่ยนมัน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาวันนี้มองเป็นแบบนี้นะครับเดือนหน้าอาจจะอีกอย่างก็ได้
ฮะฮะ อ่าใช่ใช่
นะฮะมันมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันต้องมีการ ประเมินกันเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากนะครับ
อืม
แทบจะเรียกว่า ทุกเดือนนะครับของเราเองเนี่ยเราก็ถ้าเหตุการณ์ปกติ เราก็จะประเมินประมาณสักไตรมาสหนึ่งประเมินครั้งหนึ่ง
ครับ
ว่าเออต่อไปเนี่ยมันจะเป็นไงบ้าง นะครับแต่ล่าสุดอย่างที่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 เรียนว่าเออมันอยู่ดีเนี่ยอินโดซื้อไม่หยุดเลย ซื้อไม่หยุดเลยตอนแรกเรานึกว่าคงจะ
ปกติเขาเขาซื้อข้าวเวียดนามไม่ใช่ไหมครับคุณชูเกียรติ
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ราคาข้าวเวียดนามแพงกว่าไทยเกือบร้อยเหรียญ
โอ้
มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
มันไม่น่าเป็นไปได้ ครับครับ
นะครับสาเหตุที่ทำไมเวียดนามเนี่ย <coughs> ราคาแพงกว่าเรามาก เพราะว่าตอนต้นปีเนี่ย โอ้โหประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าหลักของเวียดนาม
ฮะ
นะครับซื้อเยอะมหาศาลเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของเอลนีโญ
อ่าเขากลัวเหมือนกันใช่ไหมฮะอืม
ที่ทุกคนเนี่ยเขา มีความกังวลตรงนี้เนี่ยนะครับก็ซื้อเข้าไปเยอะมาก
ครับ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ย เขามีข้าวที่จะขายให้กับต่างประเทศได้อยู่ประมาณหกล้านถึงหกล้านห้าเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ เอ่อแต่ว่าเนื่องจากส่งออกเยอะมาก
อืม
นะครับแล้ว เอ่อ เข้าไปเอาข้าวของกัมพูชามา
ครับ
นะครับซื้อข้าวข้าวเปลือกกัมพูชาแล้วก็มาสีในในประเทศปกติเนี่ยแต่ละปีเขาก็ซื้ออยู่แล้วประมาณ
ฮะฮะ
ล้านห้าแสนตันล้านหกแสนตัน ปีนี้ล่อเข้าไปสี่ล้าน จากจากกัมพูชาเนี่ยนะฮะ
โอ้โหนี่เกือบเกือบจะเท่าเขาผลิตเองเลยนะ
ที่ที่ว่าส่งเข้าไป ใช่ตอนนี้กัมพูชาตอนนี้ก็หมดละ
เพราะมีข้าวเหลือด้วยเอา
หมดแล้วไม่มีข้าวแล้วนะครับเอ่อเวียดนามก็ซื้อไปเยอะมาก
กับ
ตัวเองก็ก็มีการส่งออกด้วย นะฮะเพิ่ไทยก็อาจจะมีไหลเข้ามาบ้างด้วยนะครับก็อันนี้แต่ว่าของเรามัน ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการลักลอบแต่ว่าอย่างเวียดนามเนี่ยเขาเขาซื้อได้อย่างถูกต้องเลยเขาไม่มีกฎหมายว่าห้ามนำเข้าข้าวเปลือกข้าวสารอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ อ๋อครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำได้ในส่วนนั้น
อืม
นะตอนนี้พอ ซื้อจากทางกัมพูชาจนหมดแล้วตัวเองก็ของก็หมดแล้วไอ้ครอปใหม่กว่าจะออกก็คือประมาณเดือนกุมภา
กุมภา
นาปีของเขาเนี่ยจะช้ากว่าเราประมาณสอง
อ๋อเขาล่ากว่าเราเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับ นะครับ ครอปใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือนาปีประมาณเดือนกุมภา
ฮะฮะ
จะออก ก็ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นสุญญากาศ
ครับ
นะครับราคาภายในก็เลยสูงสูงมากเลย นะครับเพราะมันไม่มีข้าวใหม่ออกมาจากจากตลาดไม่มีออกมาจากท้องไร่ท้องนา
อืม
ราคาตอนนี้แพงกว่าเราประมาณตันหนึ่งเนี่ยร้อยเหรียญ นะครับสำหรับข้าวขาวเพราะฉะนั้น ก็เป็นเหตุผลทำให้ หลายๆประเทศผู้ซื้อเนี่ยตอนนี้ต้องหันมาซื้อข้าวไทยหมดเลย
อ้าว
นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เนี่ย สองเดือนที่ที่ที่กำลังจะถึงเนี่ยถึงสิ้นปีผมว่าเราจะส่งข้าวออกได้ค่อนข้างเยอะ
มีเรามีขายใช่ไหมฮะ
มีครับมีฮะแล้วก็
เป็นข้าวใหม่ไหมหรือว่าข้าวเก่า
เป็นเป็นคือสำหรับข้าวขาวเนี่ย ของเรามีทั้งปีอยู่แล้ว นะครับปรังนี่มันมันทยอยออกมาทั้งทั้งเอ่อทั้งปีเลย
อ๋อ ครับ
นะครับเอ่อเอ่อจากพื้นที่นั้นพื้นที่นี้มากน้อยยังไงก็มีมีออกมาตลอดแต่อย่าง
อืม
อย่างนาปีก็ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นเรื่องของข้าวหอมมะลิ
ฮะข้าวสายพันธุ์นะนะฮะ
นะครับ อะไรเงี้ยใช่ครับซึ่งซึ่งจะมีปีละครั้ง
ครับ
นะครับแต่นาปรังเนี่ย มีมีตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราก็ไม่ไม่ค่อยห่วงตอนนั้นตอนนี้เนี่ยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ข้าวก็ยังมีในขณะที่เราส่งออกเยอะอย่างเงี้ย คุณเพพัฒน์เชื่อไหมครับว่าราคาข้าวยังลงเลย ราคาข้าวตอนนี้ลงนะครับ
นี่เดี๋ยวมันถีบทฤษฎีไปหรือเปล่าคุณชูเกียรติเกิดอะไรขึ้น
จากที่เคยขึ้นไป ครับจากที่ที่หลังจากอินเดียประกาศแบนเนี่ย
เอาอาฮะ
ถ้าเราจำกันได้เดือนเดือนกันยาเนี่ย
เขาไม่ส่งออกใช่ไหมฮะอืม
อ่าไม่ที่ประกาศไม่ส่งออกข้าวขาวเนี่ย
ครับ
ราคาของไทยเนี่ยปรับตัวจากกิโลละประมาณสิบเจ็ดบาท
ครับ
เข้าพูดถึงข้าวสารนะ
ครับครับ
ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปถึงสูงสุดที่ยี่สิบ ยี่สิบสองบาท
สิบเจ็ดห้าบาท
ครับนะครับก็คือตันละ
อืม
ห้าพัน
ฮ่าฮะ
นะครับกิโลละห้าบาทตันละ ห้าพัน ตอนนี้เนี่ยราคาไหลกลับมาเรื่อยๆแต่ก็ยังสูงกว่าก่อนที่อินเดียจะประกาศแบนนะฮะตอนนี้เหลือ
เออ
ล่าสุดเนี่ยเท่าที่เท่าที่ได้ข่าวเนี่ยเมื่อวานก็มีการซื้อกันเหลือสิบแปดบาทแปดสิบแล้ว
โอ้โห
อะไรเงี้ยนะฮะ ก็จากมันก็ค่อยๆขยับแสดงว่าอะไรฮะขนาดส่งออกเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าข้าวเราเหลือเยอะ
กับ เหลือเยอะอืม
นะฮะมันมัน demand supply ไงฮะ เอ่อขนาดที่ส่งออกนี่ค่อนข้างดีแต่ว่าราคาข้าวก็ยังไหลลงเลย
กับ อืม
นะฮะเพราะว่าทุกคนมองว่า crop ใหม่ ที่กำลังจะมาเนี่ยเป็น crop ที่ดีมาก นะครับเอลนีโญไม่สามารถทำอะไรประเทศไทยได้
ปริ ปริมาณเยอะขนาดไหนคุณชูเกียรติฮะ
ใช่ บางคนอย่างข้าวหอมปีนี้เนี่ย เท่าที่คุยกับพวกกงสีเนี่ย
กับ
เขาบอกอาจจะมากกว่าปีที่แล้วประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เลยฮะ
ผมฟังแล้วผมยังตกใจเลยตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่อุบลอยู่นะครับ
เอาครับครับครับ
มามาสำรวจข้าวอยู่ ครับแล้วก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับปลีกเวลาขึ้นมาคุยกับคุณศิริพัฒน์นิดนึง
ขอบพระคุณนะ เนี่ยผมผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวไร่ชาวนาเขามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเอลนิโญมันจะทำให้ข้าวราคาขึ้นหรือเปล่าเลยปลูกกันเยอะหน่อย
นะ เอ่อมันมันผมว่าเป็นราคาเนี่ยเป็นเรื่องจูงใจที่สุด
ครับ
คือตอนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาราคาข้าวเนี่ย ต้องต้องเรียนว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ฮะ
นะครับอ่าเอ่อราคาข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยโอ้ยขึ้นไปหมื่นหกหมื่นเจ็ด นะครับเอ่อราคาข้าวข้าวเปลือก ข้าวเปลือกข้าวขาวธรรมดาเนี่ย
ครับ
ที่เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้นี่รัฐไม่ต้องช่วยเลยนะฮะ
ซึ่งซึ่งใช่ครับไม่แรกก็แทบไม่ต้องเสียเงินในเรื่องของประกันรายได้เลย
อืม
นะฮะราคาเป็น incentive ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกมากขึ้น
ครับ
นะครับประกอบกับเรื่องของดินฟ้าอากาศปีนี้ที่ฝนมาตกในช่วงหลังเนี่ยดีมาก
ครับ
นะครับเอ่อ ก็เลยส่งผลทำให้ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มองไปถึงปีหน้าด้วยว่าตอนนี้เนี่ยน้ำในเขื่อนที่ตอนแรกทุกคนมองว่าโอ้โหอยู่ในภาวะที่
อืม วิกฤตแล้ว
ไม่ค่อยดีหรือว่าวิกฤตเนี่ยตอนนี้กลับมาเกือบปกติหมดแล้ว
อืม ฮะฮะ
นะครับพอเกือบปกติเนี่ยนั่นหมายถึงอะไร เขาสามารถปล่อยน้ำสำหรับทำนาปรังได้
ครับ
ในปีหน้าแล้ว ใช่ไหมครับอย่างค่อนข้างผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ ทุกคนก็มองว่าโอ้โหนาปรังปีหน้าก็ต้องเยอะแน่เลยเพราะว่าหนึ่งราคาก็ยังเป็น incentive ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยอยากจะปลูกมากขึ้น
ครับ
อาจจะเพิ่มพื้นที่ด้วยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ไม่มีการว่าปลูกน้อยลงแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็มองว่า ผลผลิตปีหน้าก็น่าจะดี
ครับ
นะซึ่งจริงๆตามไอ้ ยู เอส ดี เอ เองเนี่ยเขาเขาก็ดูนะฮะว่าประเมินเรื่องของผลผลิต ในปีหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ เป็นอะไรที่ต้องก็ต้องดูกันต่อไป
ครับ
นะครับเขาดูว่าปีหน้าเนี่ยผลผลิตโลก นะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสิบแปดล้านเพิ่มจากปีนี้ที่ห้าร้อยสิบสาม
โอ้
ครับ
สิบแปดโอ้
ครับนะฮะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ เอ่อ ผมคิดว่าในเรื่องของความกังวลว่า เราจะขาดแคลน ข้าวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย คงคงไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าหลายๆประเทศไม่ใช่ประเทศไทยดีอย่างเดียวหลายๆประเทศก็ดีอินเดียเนี่ย
อืม
ที่เราก็ยังเป็นห่วงเป็นกังวลว่าเออผมว่าปีหน้าเนี่ย เอ่อหลังจากที่มันมีการเลือกตั้งในอินเดียเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนสักก็ประมาณนี้ฮะใกล้ๆกับของอินโดนีเซียก็คือประมาณมีนาเมษาเหมือนกัน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงนโยบายก็ได้นะครับเปิดให้ส่งออกเสรีอีกแล้ว หรือว่าอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะบล็อกไม่ให้ราคาข้าวภายในประเทศเนี่ย สูงขึ้นนะฮะที่จะเป็น ในภาพลบสำหรับรัฐบาลอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
ก็ก็ก็เลยบล็อกในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็ดูว่า
โห
ถ้าทุกอย่างมันผ่านเลือกตั้งผ่านไปแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็ท้ายสุดก็เขาต้องกลับมาส่งออกเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องจับตาดูกันนะครับอย่างค่อนข้างที่จะ ใกล้ชิดพอสมควรกันนะครับว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปีหน้าเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายมากนะครับในเรื่องของข้าว
เออ
เพราะมันมีอะไรที่มัน factor ใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอด ครับ
ครับ เออฟังแล้วก็เหนื่อยแทนนะฮะเพราะเราเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเอลนิโญที่เราคาดการณ์ว่ามันจะมีปัญหามีปัญหาเกิดปีหน้ามันเกิดไม่มีปัญหาขึ้นมาจริงๆแล้วข้าวมันล้นตลาดแล้วจะทำยังไงคุณชูเกียรติ
เนี่ย ใช่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ผมก็เองผมผมก็เองรู้สึกมีมีความเอ่อเป็นห่วงอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่า ตอนแรกทุกคนเขาพูดแต่เรื่องเรื่องของโอ้โหดินฟ้าอากาศเอลนิโยจะทำให้โอ้โหไปถึงนู่นขาดแคลนข้าวจะต้องเรื่องนี้ มันไม่เกิดขึ้นอ่ะปีนี้
ฮะ
นะครับเอลนิโยที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างอ่อนมาก
ครับ
นะครับในในหลายๆประเทศเนี่ยแต่ว่าโอเคเขาบอกมันจะ carry on ไปถึงปีหน้า
อืม
ก็ต้องดูอะว่าอ่าปีหน้าแล้วมันจะรุนแรงขึ้นไหมเอออันเนี้ยซึ่งอย่างที่ผมเรียน
ฮะ
ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องโอ้โหเฝ้าติดตามตลอดเวลามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด นะครับ factor อะไรปัจจัยอะไรต่างๆที่เป็นทั้งบวกและลบเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นได้เสมอเลยกับเรื่องของของเอ่ออุตสาหกรรมข้าว
โอ้โหฟังแล้วเหนื่อยแทนอ่ะเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกันใหม่วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะคุณชูเกียรตินะขอบพระคุณนะครับที่สละเวลามาขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับยินครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกำลังประชุมอยู่นะครับแล้วก็ เชิญมาให้ความรู้กันหน่อยนะครับเรื่องของราคาข้าวสรุปแล้วคือปัจจัยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่ว่าจะเปลี่ยนในเชิงลบหรือว่าในเชิงบวกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกันแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้วันศุกร์ก็จะไปพูดคุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับวันนี้คุยเรื่องของ แวต Refund for Tourists สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ในงาน Money Expo เชียงใหม่ครั้งที่สิบแปดนะครับซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นที่เชียงใหม่ฮอลล์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ ธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยเป็นจำนวนมากนะครับคำถามคืองานนี้ จะจัดขึ้นเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ